สวัสดีครับผมช่างไผ่จอหอโคราชเช่นเดิม ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ ตอนนี้ พ่อคว้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื้อผิวงาน ประมาณนี้ครับ ก็ทำการอัดบูท นู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะประกอบก่อนนะครับที่นี่จะเปลี่ยนแผ่นพื้นกระเหงือก ก็เดี๋ยวมาชมตอนประกอบพิธีนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะประกอบแขนลิงก์กันนะครับ ประกอบแขนลิงก์บนก่อน เพื่อหา ระยะ รูใส่น็อตครับเอาให้มันฟิตที่สุดเสริมแผ่นชิมครับ ก็พอทีนี้เราประกอบแขนลิงก์บนเสร็จนะครับ เราก็จะมาใส่ ตรงเตงครับ เอาตรงเตงใส่กับแขนลิงก์ ประกอบตรงเตงกับแขนลิงก์เข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาประกอบบุ้งกีอีกทีหนึ่ง มันก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ผมก็บอกไม่ได้ครับแต่ว่าผมทำงานลักษณะแบบนี้ครับ ครับขั้นตอนก็ใส่ สลักครับ กระตรงเตงบน ก็แขนลิงก์ประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เสริมชิมเข้าไปได้อันไหนมันหลวมก็เสริมเข้าไป ก็ทีนี้พอเราประกอบแขนลิงกับตรงเตงเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ดูนะครับ ดูตรงแขนลิงครับ แขนลิงกับตรงเตง ถ้าตึงๆมันจะอยู่กับที่ครับ เนี่ยครับมันจะอยู่กับที่ มันจะไม่มันจะไม่ห้อยตรงเต็งตรงเต็งนะครับ นะครับโดยประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวที่นี้ก็คือขั้นตอนการใส่บุ้งกีนะครับ ใส่บุ้งกีดูครับ อย่าลืมใส่โอลิงกันทรายกันดินด้วยนะครับ ขยับขยับขยับดูให้มันตรงครับ นะครับถ้าพอดีมันจะตึงๆเลยครับถ้าพอดีนะครับตึงๆนะครับตึงๆเปี้ย ก็เดี๋ยวถ้ามันหลวมก็นิดๆนึงนึงก็ เสริมแผ่นชิมเข้าไปนะครับ ก็เล็งดูสลักดูรูให้มันตรงครับ ต้องมีทีมงานนะครับต้องมีต้องมีลูกน้องมีคนคอยดูให้ไม่งั้นเราทำคนเดียวเราทำไม่ได้ครับ เราวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่ เหนื่อยขั้นครับ อ่าทีนี้ก็จะมาประกอบ ตรงเตงล่างนะครับติดกับหลังบุ้งกีต่อ อ่าครับเดี๋ยวดูตอนเซตนะครับ ก็ตอนนี้ประกอบเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ โอลิงกันทรายเสร็จ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วอัจจระบี ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะทำการ เปลี่ยนแผ่นเหงือกนะครับก็เปลี่ยนเหงือกก็เปลี่ยน ชุดแผ่นพวกนี้ครับ แผ่น หลังบุ้งกีมันผุหมดเลยครับ ก็ส่วนชุดบุ้งกีเก็บหลวม ฟิตแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยครับแต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว ก็ฝากผลงานฝากติดตามไปด้วยนะครับ หน้างานโทรสอบถามกันมาได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่งบริการ ควานสนามทั่วประเทศไทยเช่นเดิมครับ เดี๋ยว จัดการชุดนี้ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับการประกอบ บุ้งกี๋ โตงเตงแขนลิง